โอเคงั้นเรามาเริ่มคำถามข้อแรกเลยแล้วกัน ถามว่าอะไรเย็นที่สุดในโลก
ข้อนี้ใครตอบมาได้ก็ควายแล้วค่ะคำตอบก็คือน้ำแข็งนะสิคะ
ผิดอีควาย
แล้วคำตอบแม่งคืออะไรวะ
ก็ตรงนั้นของมึงไง
มันเย็นยังไงอะ
แค่เห็นกูก็แข็งแล้ว
ผมว่าจะซื้อ iPhone 5 มาใช้
ปัญหาแม่งเยอะ
เงินซื้อลูเมีย
แอปแม่งหนัก
แล้ว Galaxy S4 อะ
เครื่องค้างบ่อย
ปัญหาเยอะจัง
โทรศัพท์เหรอ
มึงในสัตว์
สตันเลยกู
เฮ้ยมึงเอาไปทุบกระจกแล้วขโมยของมา
สงสัยจะไม่ได้วะ
ทำไมวะ
เจ้าของแล้วมันเปิดกระจกอยู่ กูทุบไม่ได้
แม่งกูว่าแล้วคนเดี๋ยวนี้แม่งรอบคอบจริงๆหมอคะคนไข้ชักในห้องน้ำค่ะ
ไม่เป็นไรคือหมอก็เคยชักเหมือนกัน
คนละชักละไอสัตว์ น้องๆ95เต็มถัง
เต็มถังแล้วจะเติมทำไม
มีถั่วไหม
ร้านผมขายผัก
มีถั่วไหม
ก็บอกว่าร้านผมขายผัก
มีถั่วไหม
พูดอีกทีกูเอาปืนยิงมึงแน่
มีปืนไหม
บ้าเหรอ มีกูก็โดนจับดิ
มีถั่วไหม
ถั่วพอง
วันก่อนเว้ย
ทำไมวะ
กูไปเดินเล่นที่สยาม
แล้วไงวะ
เดินผ่านผู้หญิงเขาหันกลับมามองเลย
โอ้ มึงหล่อมาก
เปล่ากูเหยียบตีนเขาทำไมลูกเสือถึงตาย
พอเนตรนารีทิ้ง
ผิดเพราะผ้าพันคอ คอมอะไรเป็นของผู้ชายผู้หญิงชอบใช้
คอมดอน
ผิดคอมป่วย
ป่วยพอง
วันก่อนเว้ยกูไปซื้อเครื่องดนตรีมาใช้ชนิดนึงพอจะใช้แค่นั้นแหละแม่งกดไม่ติด
ทำไมวะ
คีย์บอร์ด
วาเลนไทน์นี่ซื้ออะไรให้แฟนวะ
ผมคิดว่าจะซื้อดอกมะลินะครับ
ซื้อดอกมะลิให้ทำไม เขาให้ดอกกุหลาบกันไม่ใช่เหรอ
ใครให้กูดูดนมกูซื้อดอกมะลิให้หมด
ลึกซึ้ง มีควายอยู่5ตัว แบ่งออกเป็นคอกละเท่าๆกัน จะได้คอกละกี่ตัว
2 ตัวครึ่งมั้ง
ควายบ้านมึงแบ่งครึ่งตัวเลย
แล้วแบ่งยังไงวะ
ก็คอกหนึ่ง2อีกคอกหนึ่ง3ไง
อ้าวแล้วมันจะเท่ากันได้ยังไง
มึงก็เข้าไปอยู่ในคอกที่มี2ตัวสิจะได้ครบ3อีกควาย คุณสูบบุหรี่มากี่ปีแล้วครับ และบุหรี่ซองละกี่บาท
ผมสูบมา10 ปีนะครับบุหรี่ซองละ60 บาท
60คูณ10 ปี ถ้าคุณไม่สูบบุหรี่นี่คุณมีตังค์เก็บตั้ง220,000เชียวนะ
คุณสูบบุหรี่ไหมครับ
ผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่ครับ
แล้วตอนนี้คุณมีตังค์เก็บ220,000ไหม วันก่อนเว้ยปู่กับเพื่อนจับงูเหลือมได้ตัวหนึ่งยาว10 เมตร
อ๋อน่ากลัวนะครับ
ตื่นเช้ามาน้ำตาไหลเลย
งูหาย
ปู่กูหาย
หายไปไหน
โดนงูแดกวันก่อนเว้ยไปนั่งกินข้าวในห้างมาพอผมจ่ายแบงค์พันไปป้าแม่งหน้าเหวอเลย
โอ้โหยคนรวยจ่ายแบงค์พันป้าไม่มีตังค์ทอนเลยสินะ
เปล่าเขาไล่กูไปแลกคูปอง อาทิตย์ก่อนเว้ยนาซาเปิดโอกาสให้เด็กไทยไปพิชิตขั้วโลกใต้
เป็นเรื่องที่ดี
2 วันต่อมาเด็กไทยขึ้นหน้าหนึ่งเลย
พิชิตขั้วโลกใต้สำเร็จเปล่า
ตอนหมีขาว